พั้นรักแมว อินฟลูขวัญใจวัยรุ่นเผยเคล็ดลับความสำเร็จหลังสอบติดแพทย์ มข เปิดใจ พั้นรักแมว อินฟลูเอนเซอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังขวัญใจวัยรุ่น เผยเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้สอบติดคณะแพทย์ มข เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์หรือดาวติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังแห่งยุคขวัญใจวัยรุ่นเจนใหม่ สำหรับน้องพั้นนางสาวพันธิตาบุญชวน หรือที่หลายๆ คนรู้จักกันในชื่อ พั้นรักแมว ตามชื่อบัญชี TikTok นักเรียนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่เศษหกส่วนหนึ่งโรงเรียนบุรีรัมย์มัธยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งปัจจุบันได้สอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงกลายเป็นไอดอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กหลายๆ คน โดยล่าสุดวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกแปด ผู้สื่อข่าว ได้พูดคุยกับน้องพั้นพันธิตา พร้อมเปิดเผยเคล็ดลับความสำเร็จในการสอบติดครั้งนี้ว่ารู้สึกดีใจ และภูมิใจในตัวเองมาก เพราะเป็นผลลัพธ์จากความพยายามและความตั้งใจที่ทุ่มเทมาตลอดหลายปีและสิ่งที่ทำให้ตนเองมีความสุขที่สุดคือการได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ดีใจกับความสำเร็จของตนเอง สำหรับเคล็ดลับสำคัญในการเรียนคือการวางแผนผ่าน planner โดยจะจดสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันเพื่อให้แน่ใจว่าไม่พลาดหรือหลงลืมเรื่องสำคัญนอกจากนี้ยังวางแผนการอ่านหนังสืออย่างเป็นระบบในช่วงเตรียมสอบแต่ในขณะเดียวกันก็ยังปรับให้ยืดหยุ่นตามสภาพร่างกายและจิตใจของตัวเองหากวันไหนรู้สึกเหนื่อยเกินไปจะเลือกพักก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้ต่อในวันถัดไป ทั้งยังบอกอีกว่าแพทย์เป็นอาชีพในฝันของตนเองมาตั้งแต่เด็กได้รับแรงบันดาลใจจากคุณป้าและพี่สาวที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำให้ตนเองเห็นถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการช่วยเหลือผู้ป่วยและตนเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพที่มีคุณค่าเช่นนี้แม้ในบางช่วงเวลาจะเหนื่อยหรือท้อ แต่ถ้าเราทุ่มเทและตั้งใจจริงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูเชื่อว่ามันจะออกมาดีแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับน้องพั้นพันธิตามีชื่อเสียงจากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์บน TikTok ช่อง พั้นรักแมว ซึ่งมีผู้ติดตามถึง สองจุดแปด ล้านคนโดยมีจุดเริ่มต้นจากความชอบส่วนตัวในการแสดงออกผ่านช่องทางออนไลน์และเริ่มต้นจากการทำคอนเทนต์สนุกๆจนมีผู้ติดตามมากขึ้น ทำให้เธออยากใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์โดยตั้งใจให้ช่องเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังบวกและในอนาคตเธอวางแผนที่จะนำความรู้ทางการแพทย์มาแบ่งปันให้กับผู้ติดตามอีกด้วย